วันนี้จะอ่านพุทธวจนัยฟังในเรื่องความดับสนิทไม่เหลือของโลกหาพบในกายนี้ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสัตว์หน้า175จากพระตาบ,บิดกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่21หน้าที่63ข้อที่46ภิกขุทั้งหลาย เราได้กล่าวกับโลหิตะเทวบุตรนั้นว่าอาวุโสที่สุดโลกแห่งใดอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติเราไม่กล่าวการรู้การเห็นการถึงที่สุดโลกนั้นเพราะการไปอาวุโสเมื่อยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้ว เราย่อมไม่กล่าวซึ่งการกระทําที่สุดแห่งทุกข์อาวุโสในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เองเราได้บัญญัติโลกเหตุให้เกิดโลกความดับสนิทไม่เหลือของโลกและทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ดังนี้